โครงการอนุรักษ์สนับสนุนส่งเสริมยกระดับคุณภาพงานด้านศิลปะวัฒนธรรมชุมชนแบบบูรณาการ โดยการสร้างการเรียนรู้และพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นในจังหวัดพิษณุโลก เพื่อขยายการบูรณาการองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ในการสร้างแหล่งเรียนรู้ และการสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวเกี่ยวกับการอนุรักษ์งานด้านศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นภายใต้แนวคิด บี ซี จี Model เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่ยืดอายุการเก็บรักษา และการใช้งานยกระดับคุณภาพงานด้านศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยดึงดูดใจลูกค้า เพื่อพัฒนากลยุทธ์ด้านการขายและช่องทางการตลาดออนไลน์ เพื่อสร้างเครือข่ายงานด้านศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งพื้นที่ในการดำเนินโครงการประกอบไปด้วย พื้นที่ตำบลบ่อโพ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก
บ่อโพเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรนะคะ ศิลปกรรม ให้ชุมชนเนี่ยได้รู้จักประวัติศาสตร์ ได้รู้จักประวัติชุมชน ได้รู้จักลักษณะภูมิประเทศ แล้วก็ทรัพยากรต่างๆของตนเองนะคะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขามีความภาคภูมิใจในการที่เขาได้เป็นคนของบ่อโพ เรามีการยกระดับนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะขามกวนนะคะ ที่เขาเคยทำแบบดั้งเดิมนะคะ ขายแค่กิโลละสี่สิบนะคะ ตอนนี้สามารถขายได้ถึงกิโลละสามร้อยห้าสิบนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็จะพัฒนาผลิตภัณฑ์อื่นๆให้ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ผู้บริโภคมั่นใจในการบริโภค ผู้ขายก็มั่นใจในสินค้าของตนเอง แล้วก็มีความปลอดภัย
นอกจากพื้นที่ตำบลบ่อโพ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกแล้ว ยังมีพื้นที่ตำบลบ้านยาง อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ที่ร่วมขับเคลื่อนไปพร้อมกัน
ชุมชนบ้านน้ำคบนะคะ พร้อมด้วยทรัพยากรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทรัพยากรบุคคลนะคะภูมิปัญญาที่โดดเด่นเลยที่เห็นได้ชัดเจนก็จะเป็นวิถีชีวิตคนปีนตาลที่ทำน้ำตาลสดค่ะ
ซึ่งการพัฒนาชุมชนที่จะนำไปสู่การยกระดับได้ จะต้องมีการส่งเสริมร่วมกันอย่างมีส่วนร่วม โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการศึกษาข้อมูลความต้องการชุมชน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ และศึกษาเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม กิจกรรมการอนุรักษ์และถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมการออกแบบเส้นทางการท่องเที่ยวของชุมชนตำบลบ่อโพ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม กิจกรรมการออกแบบเส้นทางการท่องเที่ยวของชุมชนตำบลบ้านยาง อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการการสร้างผลิตภัณฑ์นวัตกรรม จากฐานทรัพยากรชีวภาพ และสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวบ้านบ่อโพ กิจกรรมอบรมการสร้างผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมจากฐานทรัพยากรชีวภาพ และสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวตำบลบ้านยาง กิจกรรมการสร้างสื่อสารคดีร้อยเรียงความรู้ชุมชน และสร้างเรื่องเล่าคุณค่าของนวัตกรรมชุมชน ของตำบลบ้านยางและตำบลบ่อโพ กิจกรรมเทคนิคการขายและกลยุทธ์ทางการตลาด และนี่คือกิจกรรมที่มีส่วนร่วมกับชุมชนในการพัฒนาและต่อยอด ซึ่งมีการขับเคลื่อนด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีหญิงยุวดีพ่วงรอด
เรามุ่งในเรื่องของการถ่ายทอดในเรื่องเทคนิคการขายกลยุทธ์ทางการตลาด แล้วก็เรื่องของการทำสื่อประชาสัมพันธ์ การถ่ายภาพนะคะ เราก็พบว่าคนในชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยเขามีการทำน้ำตาลโตนดเนี่ยเยอะพอสมควร อย่างเช่นในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะบรรจุภัณฑ์เนี่ยเรามองว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์เนาะให้ดึงดูดใจลูกค้ามากขึ้น แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการเอาห้องทดลองเข้าห้องทดลอง แล้วก็ให้ได้คุณภาพมีความปลอดภัยอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ซึ่งวันนี้ลูกปัดก็ทำหน้าที่มาช่วยพัฒนาไอเดียของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ในการหาลูกค้าแล้วก็ช่องทางการขายเทคนิคการขายเพิ่มเติมให้กับผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วเรามองถึงช่องทางการขายเพิ่มเติม เช่น ช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็เรื่องของช่องทางหน้าร้าน ที่ยังอาจจะมีช่องทางบางส่วนเนี่ยสามารถเก็บลูกค้าในพื้นที่แล้วก็ต่างพื้นที่ได้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะนะที่มาร่วมกิจกรรมและก็ส่งเสริมในวันนี้นะครับ ก็อยากให้เป็นที่ยั่งยืนต่อไปของมราชภัฏพิบูลสงครามครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกว่า มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับกับทางมหาลัยราชภัฏที่นำสิ่งดีๆมาให้กับทางชุมชนเราได้พัฒนานะครับพัฒนาชุมชนเราพัฒนาตัวบุคคลในชุมชนเรา
สิ่งที่เกิดขึ้นได้เห็นผลในหลากหลายมิติ อาทิการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ที่ส่งเสริมทั้งการออกแบบและการส่งเสริมการจัดจำหน่าย เป็นมะขามคลุกบ๊วย ที่นำมะขามอันเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ มาพัฒนาผสมกับการคลุกบ๊วยและจัดจำหน่ายตามร้านค้า หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำตาลสด ที่มีการพาไปเรียนรู้วิถีคนปีนตาล ก่อนจะมาเป็นสตอรี่ร้อยเรียงเรื่องราวการทำน้ำตาลสด ในรูปแบบที่พัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างน่ารับประทานอย่างมีส่วนร่วม หรือจะเป็นมิติด้านการท่องเที่ยวเพื่อศึกษาภูมิปัญญา ศิลปะและวัฒนธรรม ที่พาไปรู้จักศิลปะและภูมิปัญญาที่สวยงามของพื้นที่ อาหารพื้นถิ่น และสถานที่ท่องเที่ยว โดยใช้การแลกเปลี่ยนความคิดกับชุมชนอย่างมีส่วนร่วม ก่อนจะพัฒนามาเป็นดิจิทัลไฟล์สำหรับเข้าถึงศึกษาเนื้อหาสารคดีที่ร้อยเรียงเรื่องราวของท้องถิ่น ตลอดจนมิติการพัฒนาด้านเศรษฐกิจที่มีการอบรมให้ความรู้ เพื่อจัดจำหน่ายแบบออนไลน์
คนในชุมชนน่ารักมากๆนะคะ เขาพร้อมที่จะพัฒนาตนเองนะคะ เป็นบุคลากร เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพนะคะ สามารถที่จะช่วยในการเติมเต็มกันและกันนะคะ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่เสมอ แล้วก็เวลาที่เราเนี่ยมาสอนองค์ความรู้ทางด้านวิชาการไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆ ที่เราเข้ามาพัฒนาให้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเกิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา ชาวบ้านสามารถที่จะรับได้แล้วก็สามารถที่จะทำต่อยอดได้เลยค่ะ
นี่คือโครงการที่ร่วมเสนอความต้องการ ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมดำเนินการ และร่วมรับประโยชน์ เพื่อเป็นกิจกรรมที่ดีที่ทำให้ชุมชนสามารถต่อยอดสู่การสร้างสรรค์ ยกระดับผลิตภัณฑ์ ยกระดับคุณภาพศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนกระตุ้นให้เศรษฐกิจมีแนวโน้มที่ดีขึ้น อย่างมีส่วนร่วมแบบแท้จริง